สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ตลาดหุ้นไทยนะครับพอจะฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับโดยเปิดตลาดเช้าวันนี้ล่าสุดเราอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดสี่สาม จุดนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาประมาณ เจ็ด จุดหลังจากที่หุ้นไทยไปแตะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เนี่ยนะครับก็ปรับฐานลดลงมาอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวร่วงลงไปหลุด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดด้วยนะครับวันนี้ฟื้นตัวมาได้หน่อยเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วก็พูดคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วยเนี่ยนะครับว่าสถานการณ์แนวโน้มการลงทุนจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนปัจจัยต่างประเทศครับที่อเมริกาเมื่อคืนนี้ดัชนีตลาดหุ้นของเขาก็ปรับตัวร่วงลงมาอยู่พอสมควรหลักๆยังคงเป็นเรื่องความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับก่อนหน้านี้ตลาดคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งในปีนี้นะครับแต่จากการคาดการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วและแรงกว่าที่ตลาดเคยคาดการณ์กันเอาไว้ ตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นไปแรงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็เจอแรงขายทำกำไรออกมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวครับอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงนะครับถึงเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวลงไปสามร้อยกว่าจุดนะครับดัชนีหลักตัวอื่นอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ปรับตัวลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแล้วก็ NASDAQ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปรับตัวลงไปมากที่สุดนะครับลงไป หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ รอยเตอร์ส เขารายงานนะครับว่าดัชนี NASDAQ เนี่ย ถือว่าเป็นดัชนีที่มีการปรับฐานรุนแรงมากที่สุดของดัชนีหลักในสหรัฐอเมริกาโดยจากจุดสูงสุดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับติดลบลงมาเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากที่ดัชนีปรับตัวร่วงลงเนี่ยนะครับหลักๆมาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีที่พุ่งขึ้นมาแตะ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณสะท้อนถึงความกังวลของนักลงทุนนะครับที่คาดการณ์กันว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าที่เคยคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าการประชุมรอบต่อๆไปของทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีแนวโน้มและส่งสัญญาณอย่างไรออกมานะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกพร้อมๆกันสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเงินเฟ้ออย่างรวดเร็วและรุนแรงซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เฟดนั้นต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐอย่างแคนาดาเองเขาก็ประกาศเงินเฟ้อเดือนธันวาคมที่พุ่งขึ้นมาสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีด้วยเช่นกันเงินเฟ้อของแคนาดาเนี่ยนะครับมาแตะ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็สถานการณ์โดยรวมยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปัจจัยเรื่องของอุปทานที่ตึงตัวแล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นมานะครับ ขณะที่ทางฝั่งของธนาคารกลางอังกฤษก็มีความเป็นไปได้ครับว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นกันเพื่อสกัดกั้นปัญหาเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อของอังกฤษตอนนี้ก็ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดในรอบประมาณ สามสิบ ปีด้วยเช่นกันนะครับโดย ซี พี ไอ ของอังกฤษเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นมาถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนี่คือภาพรวมๆนะครับที่เกิดขึ้นในตลาดรอบโลกวันนี้ครับ
จะเห็นได้ว่าทิศทางของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนี้นะคะสะท้อนในหลากหลายประเทศที่กำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อล่ะค่ะซึ่งแตกต่างกับที่จีนนะคะดูเหมือนว่าเขาค่อนข้างกังวลต่อทิศทางเศรษฐกิจเช้าวันนี้ธนาคารกลางจีนนะคะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลูกค้าเงินกู้ชั้นดีนะคะหรือว่า แอล พี อาร์ ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะคะเป็นการปรับลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งก็เป็นการปรับลดลงหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพื่อที่จะช่วยพยุงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั้งจากเรื่องของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์แล้วก็โควิด สิบเก้า ด้วยทีนี้เรามาดูบ้างนะคะทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะคะส่งผลทำให้นักลงทุนนั้นมีการมองถึงสินทรัพย์ที่ใช้ในการประกันความเสี่ยงอย่างด้านอัตราเงินเฟ้อนั่นก็คือทองคำนั่นเองค่ะราคาทองคำพุ่งทะยานในค่ำคืนที่ผ่านมานะคะอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมาชนนะคะที่ระดับแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทำระดับสูงสุดในรอบระยะเวลา สอง เดือนนะคะส่งผลทำให้ราคาทองคำในประเทศไทยวันนี้ปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะและล่าสุดนะคะราคานั้นอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาเล็กน้อยมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะซึ่งก็เป็นภาพของใครที่ลงทุนในทองคำน่าจะยิ้มได้ในเช้าวันนี้ส่วนใครนะคะที่มองในเรื่องของราคาน้ำมันกันบ้างล่าสุดนะคะมีอยู่ สองสาม ประเด็นเกี่ยวกับทิศทางของราคาน้ำมันนะคะหนึ่งเลยค่ะทางด้านของ อี ไอ เอ นั้นตั้งข้อสังเกตนะคะระบุบอกว่าตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเองก็ดีสหรัฐอเมริกาเองก็ดีหรือว่าประเทศต่างๆที่กำลังเป็นผู้ผลิตน้ำมันมีการเพิ่มกำลังการผลิตสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะส่งผลทำให้ทิศทางของราคาน้ำมันนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะในช่วงของการขานรับในช่วงจังหวะเวลาที่ราคาน้ำมันนั้นเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูว่าในช่วงเวลาข้างหน้านั้นอาจจะเกิดสภาพคล่องล้นตลาดหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามได้รับปัจจัยหนุนค่ะเมื่อวานนี้ท่อน้ำมันที่ส่งไปยังตุรกีระเบิดนะคะก็เลยทำให้ราคาน้ำมันนั้นยังทรงตัวเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ แปดสิบห้า ดอลลาร์ค่ะในขณะที่เบรนท์นั้นยืนอยู่ที่ แปดสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้าคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์การลงทุนพร้อมกันครับ
มาประเมินทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันนะคะหลังจากที่ช่วงเวลานี้อาจจะอยู่ในช่วงของการเริ่ม rebound กลับนะคะแต่ว่าแนวโน้มจะไปต่อได้ไกลไหมนะคะติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ ในไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการจากบลจ. Merchant Partner ค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแพนคุณบอยครับ
ครับดัชนีพอจะฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างแต่โดยรวมก็ถือว่าปรับลงมาจากจุดสูงสุดของรอบนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันเรามองตลาดยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าระดับตรงนี้น่าซื้อนะครับเพราะมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย โอกาสที่จะได้เห็นการเพิ่มขึ้นในอีกสัปดาห์สองสัปดาห์หน้ามีค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าเรามองกันที่ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยแรงกดดันจากเรื่องเงินเฟ้อแรงกดดันจากเรื่องดอกเบี้ย การปรับลดลงของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย มันจะมีจุดสำคัญอยู่ที่วันพุธหน้านะครับ การประชุม FOMC
ครับ
นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเฟดจะไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรไปมากกว่าที่ตลาดคาดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยสี่ครั้ง
อืม
นะครับ ก็ ถ้ามันสัญญาณไม่ได้ออกมาแรงไปกว่านี้นะครับเชื่อว่าตลาดก็ไปอินไปเรียบร้อยก็น่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวได้สำหรับที่คือตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ
ครับผม
แต่ว่า ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเองในเนี่ยมันปัจจัยบวกมันเยอะนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เซ็ต ห้าสิบเนี่ยไม่ได้ลงเมื่อเทียบกับ SET Index นะครับนั่นหมายความว่าตลาดหุ้นไทยกำลังถูกประคองด้วยหุ้นอย่างพลังงานนะครับธนาคารแล้วก็สื่อสาร พลังงานตอนนี้มีแรงหนุนจากราคาน้ำมันนะครับ ที่ค่อนข้างชัดว่าจะไปได้ต่อ เพราะว่า demand เนี่ยมันไม่ได้ลดลงนะครับ ในขณะเดียวกัน supply ยังค่อนข้างขาดอยู่จาก inventory แล้วก็ตัว OPEC Spare Capacity ที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับกลุ่มพลังงานก็จะกลายเป็นตัวหนุนตลาดหุ้นไทยได้ครับ เช่นเดียวกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์รวมไปถึงมุมมองเชิงบวกจากสำนักพวกเครดิตสวิสในมุมมองต่อกลุ่มสื่อสาร
ครับ
มันก็จะกลายเป็นตัวทำให้เซ็ตขึ้นนะครับนี่ยังไม่นับเรื่องการเมืองด้วยนะ
อืม
ความหวังที่เราจะได้เห็นการยุบสภาเลือกตั้งทั่วไปนะฮะมันก็กลายเป็นแรงหนุนทำให้เกิดการเก็งกำไรได้ครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นมันลงยากช่วงนี้นะครับ
อืมครับแล้วในเชิงกลยุทธ์เองเราควรจะต้องทำยังไงบ้างครับตรงไหนที่เป็นจุดที่ซื้อได้หรือว่าตรงนี้เลยฮะ
ค่ะ แล้วค่ะ
จริงๆแล้วคือผมเป็นพวกประเภท รอไม่ค่อยเป็นเอาไม่ใช่นะก็คือณ ณวันนี้มันเลยดูน่าสนใจนะครับ คือน่าซื้อนะครับเพราะที่บอกอาทิตย์หน้าเนี่ยหลังการประชุม
ค่ะ
FOMC ปุ๊บตลาดก็จะดีขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการรายงานผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะครับแล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลประกอบการจะดีขึ้นทั้ง วาย โอ วาย คิว โอ คิว นะแต่ว่าณช่วงเวลานี้น่าสนมากในการที่เราจะซื้อเก็งงบไตรมาสสี่นะครับ
อืมค่ะ ในจังหวะของการเก็งงบนะคะ หรือว่าการเลือกตัว top pick นะคะ เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยจริงๆแล้วมันมีเยอะมากๆเลยที่ผลประกอบการจะดีนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กอ่ะมันขึ้นตอบรับไปกันเยอะแล้วนะครับแล้วตอนนี้หุ้นกลางหุ้นเล็กอ่ะค่อนข้าง
ค่ะ
underperform เมื่อเทียบกับพวกหุ้น Big Cap ผมก็คิดว่าเราก็คงต้องเน้นไปที่ Big Cap ที่จะมีผลประกอบการดีครับ เช่นกลุ่มพลังงานนะครับปตทสผ ท็อป เอส พี อาร์ ซี น่าสนใจนะครับกลุ่มธนาคาร พี ที บี น่าสนใจนะครับกลุ่มสื่อสารนะครับก็ที่ InTouch ดูดูโอเคเลยแล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นแลนด์เฮาส์ศุภาลัยนะครับก็น่ามองครับ
อืม
พวกนี้มันมันสามารถเก็บเข้าพอร์ตได้คือพวกตัวใหญ่ๆแบบเดิมๆนะแต่ว่ามันให้มันให้ความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงนี้
ครับดูเหมือนว่าเราจะกลับมาชอบหุ้นใหญ่เยอะเลยแล้วหุ้นเล็กที่เคยเก็งกำไรตอนนี้เรามองว่าจบรอบแล้วหรือยังฮะ
หลายหลายตัวก็ยังไม่จบรอบแต่หลายตัวก็จบรอบนะครับแต่หลายตัวก็ยังมีความคาดหวังเรื่องประกอบการไตรมาสสี่ที่ที่ยังจะดีอยู่นะครับเราเราอาจจะต้องเลือกเป็นเฉพาะตัวไปเช่นพวกหุ้นกลุ่มการเงิน เจ เอ็ม ที ชโยผมว่าเก็บได้
ครับ
นะครับเช่นถ้าเป็นกลุ่มสื่อสารก็ ไอเทล อ่าเราก็เก็บเก็งกำไรได้นะครับหรือ ตัวอย่างเช่นพวก เอ็กซ์ โอ นะครับ เอ็กซ์ พี จี อ่าแล้วเราอาจจะเก็งงบได้สำหรับตัวเล็กนะครับ
อืม
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณประกิตครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะสัญญาณอาจจะติดติดขัดขัดไปบ้างนะครับแต่โดยเนื้อหาหลักใหญ่ใจความแล้วคุณประกิตยังมองตลาดค่อนข้างดีแล้วก็มองว่าตรงนี้เป็นจุดซื้อในการเข้าไปลงทุนในหุ้นใหญ่ๆที่พื้นฐานดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อครับยังมีข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวภาคตะวันออกนะครับเรากำลังจะมีการจัดงาน MoneyExpo ระยองนะครับแล้วก็ขนเอาแคมเปญทางด้านการเงินต่างๆเตรียมไปฝากทุกท่านนะครับโดยวารสารการเงินธนาคารครับจะจัดงานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่สามหรือว่า
ค่ะ
MoneyExpo ระยองนะครับธนาคารประกันบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็จะขนโปรโมชั่นเด็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงินฝากดอกเบี้ยสูงส่งตรงบริการทางการเงินการลงทุนแบบครบครันนะครับให้กับชาวระยองและก็ชาวภาคตะวันออกนะครับพร้อมกับแน่นอนเรากวดขันคุมเข้มเรื่องของมาตรการป้องกันการเข้าชมงานแบบ New Normal นะครับงานจะจัด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคมนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกันโปรโมชั่นเด่นๆในงานนะครับธนาคารกรุงไทยก็จะนำสินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยพิเศษเฉลี่ย สอง ปีไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด สิบ ปีนะครับมีสินเชื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อ Home for Cash นะครับอัตราดอกเบี้ยพิเศษแบบลอยตัวเฉลี่ย สาม ปีเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าธรรมเนียมการจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับสินเชื่อกรุงไทยสมาร์ทมันนี่ครับวงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทผ่อนสูงสุดนาน ห้า ปีมีสินเชื่อกรุงไทย เอส เอ็ม อี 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 ซี สี่จุดศูนย์ นะครับดอกเบี้ยพิเศษคงที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สอง ปีแรกวงเงินกู้สูงสุด ยี่สิบ ล้านบาทครับ แบงก์กรุงศรีนะครับก็มีสินเชื่อบ้านกรุงศรีด้วยเช่นกันให้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมประเมินราคาหลักประกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยปีแรกลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับส่วนธนาคารออมสินก็มีสินเชื่อเคหะกู้ซื้อบ้านกู้สร้างบ้านกู้ต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกผ่อนต่ำปีแรกล้านละ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนฟรีค่าบริการสินเชื่อค่านิติกรรมสัญญาค่าจดจำนองด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบลุ้นหน่อยนะครับมีสลากออมสินดิจิทัลพิเศษหนึ่งปีลุ้นรางวัลใหญ่สามล้านบาทด้วยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับโปรโมชั่นต่างๆภายในงานครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะมีทั้งสายลุ้นสายออมนะคะหรือแม้กระทั่งใครที่อยากจะลงทุนนะคะเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจอยากจะกู้ซื้อบ้านนะคะสามารถไปร่วมงานในครั้งนี้ได้ละค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรากลับมานะคะประเมินทิศทางของการลงทุนในมุมมองของตลาดหุ้นไทยในฐานะของผู้บริหารกองทุนกันบ้างนะคะจะมองอย่างไรกันบ้างค่ะ
ครับผม กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ลองไปประเมินกันบ้างดีกว่าว่ามุมมองของตลาดหุ้นไทยจากบลจ.ทาลิสเนี่ยเขาประเมินอย่างไรนะครับคุยกันกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ครับประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของบลจ.ทาลิสนะครับอยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนคุณบอยครับ
ค่ะคุณประภาสคะต้องยอมรับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเป็นปีค่อนข้างจะดีสำหรับตลาดหุ้นไทยเลยนะคะทำได้แบบ outperform แบบนี้จนมาปีนี้เนี่ยเรามองยังไงบ้างคะโอกาสของการที่จะ สดใสหรือว่ามีความท้าทายที่รออยู่คะ
ก็ผมคิดว่าเป็นเป็นปีแห่งความความหวังแล้วก็เป็นปีแห่งความกังวลนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยที่ปรับตัวเร่งขึ้นค่อนข้างมากในสหรัฐอเมริกาทั่วโลกและรวมถึงไทยเองก็ตามเนี่ยผมคิดว่าจะสร้างแรงกดดันในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในในต่างประเทศในหลายๆประเทศนะครับ
ฮะ
ซึ่งแน่นอนก็จะไม่เป็นผลดีต่อตลาดหุ้นเท่าไหร่ครับ
อืมครับแล้วแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ไหมครับ
ผมคิดว่าการกระจายพอร์ตการลงทุนมีทั้งหุ้นที่อาจจะเป็นพวกหุ้น defensive นะครับหรือหุ้นที่อาจจะมีการเติบโตสูงแต่ว่ามีงบการเงินที่แข็งแกร่งเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นตัวช่วยในในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะต้องไปเลือกดูซิว่าในปีที่แล้วเนี่ยประเทศไหนที่หุ้นขึ้นมามากๆเนี่ยอาจจะต้องระวังนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หุ้นประเทศไหนที่หุ้นติดลบยกตัวอย่างเช่นจีนเนี่ยเพราะเขามีมาตรการเข้าไปจัดการเรื่องอะไรต่างๆค่อนข้างหลากหลายทีเดียวในปีที่แล้วซึ่ง
ครับ
เป็น sentiment ในในแง่ลบแล้วก็รวมทั้งคุมเข้มโควิดเลยทำให้ จี ดี พี ลดลงเนี่ย
ครับ
ปีนี้อาจจะได้ได้ได้เห็นอีกอีกภาพหนึ่งอาจจะเป็นภาพของการกระตุ้นเศรษฐกิจและผ่อนคลายนะครับซึ่งแน่นอนว่าตลาดหุ้นก็จะจะชอบดังนั้นเนี่ยในในปีนี้ผมคิดว่าจะเป็นปีของการเลือกคัดสรรอย่างระมัดระวังเพราะว่าในสภาพแวดล้อมที่เงินเฟ้อค่อนข้างสูงมากอย่างที่
ครับ
ไม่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 ได้เห็นในรอบเป็น สิบยี่สิบ ปีเนี่ยผมคิดว่าจะทำให้เป็นตัวที่สร้างแรงกดดันในภาพใหญ่ๆของตลาดหุ้นพอสมควรนะครับ
ค่ะก็คือนักลงทุนเองอาจจะต้องมีการจัดพอร์ตนะคะ
อืม
ปรับ asset allocation นะคะ จากที่เคยดีจัดสรรมาลงในพื้นที่ที่อาจจะมองว่ามีโอกาสฟื้นตัวนะคะสำหรับบ้านเรานะคะ ตลาดหุ้นไทยปัจจัยที่จะสนับสนุนหลักๆเนี่ยเรามองยังไงบ้างคะ ทั้งเศรษฐกิจทั้งท่องเที่ยว ทั้งอาจจะมีเรื่องของการเมืองที่เริ่มมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างคึกคักในช่วงเวลานี้ค่ะ
อ่าครับก็ผมคิดว่าการเมืองก็คงเป็นเป็นตัวที่ทำให้ตลาดหุ้นอาจจะมีความผันผวนได้ในระยะสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าตัวเศรษฐกิจคงเป็นตัวที่สำคัญเพราะว่าในปีนี้เนี่ยเรามีความหวังว่าเศรษฐกิจจะโตได้ในระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เศษซึ่งก็แน่นอนดีกว่าปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ซึ่งถ้าเป็นภาพในลักษณะนี้เนี่ยแน่นอนว่าตลาดหุ้นก็จะจะค่อนข้างชอบนะครับ
ครับ
รวมทั้งในแง่ของผลประกอบการของตลาดหุ้นในปีนี้เนี่ยก็น่าจะเติบโตในระดับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่งถ้าไปดูตัวเลขรวมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เก้าแสน กว่าล้านนะครับซึ่งเป็นกำไรในระดับที่ใกล้กับปีก่อนเกิดโควิดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็รวมทั้งนักวิเคราะห์ก็มีการประเมินว่าปีหน้าเนี่ยกำไรของตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะเกินทะลุหนึ่งล้านล้านซึ่งก็จะทำ all time high นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ซึ่งตลาดหุ้นปกติเราจะมองล่วงหน้าไปอย่างน้อยเนี่ย หกถึงสิบสอง เดือนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเห็นสภาพว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะมีกำไรที่เติบโตดีและทำ all time high ในปีหน้าเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าโดยโดย sentiment ในช่วงครึ่งหลังของของปีนี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีแรกที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาอะไรต่างๆและมีการลด คิว อี อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าจะสร้าง แรงกดดันต่อตลาดหุ้นไทยพอสมควรนะครับ
อืมครับสองสามปีที่ผ่านมาเราชอบหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กอยู่เยอะมากทีเดียวนะครับปีนี้เรายังชอบอยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องกลับไปดูหุ้นตัวใหญ่ๆบ้างแล้วครับ
ก็ต้องต้องไปดูหุ้นหุ้นใหญ่ๆบ้างนะครับแต่หุ้นกลางหุ้นเล็กที่ยัง laggard ก็มีนะครับแต่หุ้นกลางหุ้นเล็กที่ขึ้นกันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีหลายๆตัวเนี่ยหุ้นเหล่านั้นต้องต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ ครับ
และอาจจะต้องดูว่าแพงเกินไปแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ บริษัทเหล่านั้นเนี่ยยังสามารถที่จะรักษาอัตราการเจริญเติบโตของรายได้และกำไรเนี่ย
อืม
อย่างต่อเนื่องใน สองสาม ปีหน้าได้ได้จริงหรือไม่นะครับคือก็อาจจะเติบโตมาดีในปีสองปีที่ผ่านมานะครับหุ้นเลยขึ้นมามากแต่ถ้าไม่สามารถรักษาการเติบโตในระดับที่นักลงทุนคาดหวังหรือระดับสูงได้เนี่ยหุ้นเหล่านั้นอาจจะถูกแรงขายทำกำไรออกมาแรงๆได้นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
หุ้น Mid Small Cap ปีนี้จะต้องคัดเลือกคัดสรรมากกว่าปีที่แล้วพอสมควรนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเค
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่า
ค่ะ
เราปิดท้ายกันนะครับที่ช่องทางการลงทุนใหม่ล่าสุดนะครับจากทางตลาดหลักทรัพย์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเป็นข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันด้วยสำหรับคนที่อยากจะลงทุนใน
ค่ะ
อี ที เอฟ U Hero นะครับวันก่อนเราคุยกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วว่าจะไปลงทุนใน อี ที เอฟ ต่างประเทศนะครับ U Hero นะครับกองทุนเปิดนี้จะเปิดจอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมก็คือพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับท่านที่สนใจ Thematic อี ที เอฟ กองแรกของไทยที่ลงทุนในธุรกิจเกมแล้วก็ e-sport นะครับมีแอปต่างๆตามที่ปรากฏอยู่บนจอภาพนี้เลยนะครับหลักๆก็จะเป็นแอปของบรรดาบลจ.แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยท่านสามารถโหลดแล้วก็ไปซื้อลงทุนกันได้นะครับแล้วก็เดือนหน้าจะเข้ามา list อยู่ในตลาดหุ้นไทยซื้อง่ายขายคล่องมีสภาพคล่องสูงครับ
ค่ะ เป็นโอกาสการลงทุนที่ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกนะคะ ถ้าหากว่าโหลดแอปมาแล้วนะคะ ก็ลองไปศึกษาฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ เพื่อเพิ่มเติมโอกาสการลงทุนกันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ